ภายในกันยายนนี้ BYD SEAL เตรียมวางขายในไทยอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากันดีกว่านะว่าจะเหมาะสมกับฉายาที่ว่า Model 3 Killer หรือไม่ หลังจากที่ BYD แบรนด์รถไฟฟ้าสัญชาติจีนนะคะ ได้ขยายฐานการจัดจำหน่ายมาที่ประเทศไทยด้วย Atto 3 และเมื่อไม่นานมานี้ Dolphin ก็ตามออกมาค่ะ ต้องบอกกันตามตรงนะคะว่ายอดขายเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะ BYD เลยไม่รอช้าที่จะปล่อยรถคันที่ 3 ออกมา และคันนั้นคือเจ้า BYD SEAL คู่แข่งหลักของ Tesla Model 3 ค่ะ ที่เจ้า BYD SEAL คันนี้ได้รับฉายาว่า Model 3 Killer นะคะ ก็อาจจะดูไม่โม้เกินจริงสักเท่าไหร่ ถ้าดูจากปัจจัยเหล่านี้นะ อย่างแรกเลยค่ะ เขามีดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ลูกเล่นมากกว่าในเรื่องของงานดีไซน์ หมายว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะ แต่ถ้าให้พูดกันตามตรงต้องยอมรับเลยว่า Model 3 มันค่อนข้างจืดไปหน่อยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเมื่อเทียบกับเจ้า BYD SEAL คันนี้ 2 ค่ะ ขนาดตัวถังเนี่ยสามารถชนกับ D-Segment อย่าง Accord และ Camry ได้เลยนะคะ เมื่อดูตัวเลขแล้วนะ ใหญ่กว่า Model 3 อยู่ระดับหนึ่งเลย และส่วนข้อที่ 3 นะคะ ราคาจัดจำหน่ายมีการคาดการณ์ว่าน่าจะถูกกว่า Model 3 อย่างแน่นอน เมื่ออ้างอิงจากราคาจัดจำหน่ายของประเทศเพื่อนบ้าน ใหม่เดาว่าแต่ละรุ่นย่อยน่าจะถูกกว่ารุ่นละประมาณ 100,000 บาท ภายในเดือนกันยายนนี้เตรียมรอรับการเปิดตัวได้เลยนะคะ แล้วรอดูกันนะคะว่าทางราคาของเจ้าคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ออกมาได้น่าประทับใจเหมาะสำหรับคนไทยหรือเปล่า ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ